คลิปนี้จะแสดงตำแหน่งของพ่อค้าตามจุดต่างๆนะครับ ตัวแรกชื่อควิป เราจะเจอควิปในช่วงแรกของเกม ซึ่งเป็นทางผ่านตามเนื้อเรื่อง ต่อมาให้ไปเจอควิปอีกครั้งที่ Janky Junction เพื่อรับ quest จากนั้นให้ไปหาพ่อค้าที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ โดย NPC พ่อค้าในเกมนี้จะมีอยู่ 5 ตัว ซึ่งมีควิป เวฟ
Tulamelo.
ควับ ควอป และสเตฟาน อยากจะไปหาพ่อค้าคนไหนก็ไปก่อนได้เลยนะ ไม่มีลำดับ พอได้คุยเสร็จ เขาจะกลับไปหาควิปเพื่อไปรวมกลุ่ม
Lilem Dolo. Lilem Dolo.
จากนั้นให้มาหาควิปที่ Janky Junction เพื่อส่ง quest เป็นอันจบ ขอบคุณที่รับชมครับ